สวัสดีครับ ผมนาย Jirayu Sriphirom รหัสนักศึกษา หกห้าศูนย์สองหนึ่งศูนย์สามศูนย์สี่ สาขาพละศึกษา วันนี้จะมานำเสนอโครงการ ชื่อโครงการ KPP FOOTBALL LEAGUE แผนงานพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กิจกรรมการแข่งขันกีฬาฟุตบอลภายในโรงเรียน ส่งเสริมทักษะทางวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา มาตรฐานด้านคุณภาพผู้เรียน มาตรฐานที่ หนึ่งจุดหก สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง ตัวบ่งชี้ที่ หนึ่งจุดหก สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง ตัวบ่งชี้ สมส พื้นฐาน หน่วยงานที่รับผิดชอบ กลุ่มสาขาการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา ผู้รับผิดชอบโครงการนาย Jirayu Sriphirom ลักษณะโครงการเป็นโครงการต่อเนื่อง ระยะเวลาดำเนินโครงการวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พศ สองห้าหกเจ็ด สนองกลยุทธ์ที่ หนึ่ง พัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐาน ข้อที่ หนึ่ง เสริมสร้างสนับสนุนให้ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรการศึกษา ข้อที่ สอง เสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับการพัฒนาผู้เรียนอย่างมีคุณภาพ ข้อที่ สาม สร้างแนวร่วมการกำกับดูแลพัฒนาคุณภาพผู้เรียน สถานที่โรงเรียนกำแพงเพชรพิทยาคม หนึ่ง หลักการและเหตุผล สำนักงานเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีนโยบายจัดกิจกรรมส่งเสริมการกล้าแสดงออกของนักเรียน ส่งเสริมด้านกีฬา ส่งเสริมการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ ให้นักเรียนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และมีสุขภาพจิตที่ดี และเพื่อให้นักเรียนส่วนใหญ่ได้มีโอกาสแสดงออกทางความสามารถด้านการกีฬาและการทำงานร่วมกันเป็นหมู่คณะ อีกทั้งเพื่อเป็นการสนับสนุนให้นักเรียนได้เป็นตัวแทนของโรงเรียนและการแข่งขันกีฬาฟุตบอลโรงเรียน และกีฬาฟุตบอลภายนอกโรงเรียนต่อไป ข้อที่ สอง วัตถุประสงค์ ข้อที่ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีพฤติกรรมกล้าแสดงออกอย่างถูกวิธี ตามกาลเทศะและพัฒนาทักษะของกีฬาฟุตบอลในระดับสูง ข้อที่ สอง เพื่อให้นักเรียนได้แสดงออกทางด้านกีฬาฟุตบอลและพัฒนาตนเองเป็นนักกีฬาฟุตบอลให้กับโรงเรียนในโอกาสต่อไป ข้อที่ สาม เพื่อให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมที่พึงประสงค์ ส่งเสริมความเป็นผู้มีวินัย มีน้ำใจนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย เพื่อเป็นประโยชน์แก่ชีวิตในอนาคต ข้อที่ สี่ เพื่อให้นักเรียนในโรงเรียนมีสุขภาพที่ดีแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ สาม เป้าหมายเชิงปริมาณ หนึ่ง มีนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน สิบหก ทีม สอง นักเรียนที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมดมีน้ำใจนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย ข้อที่ สาม นักเรียนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สี่ หลังจากการแข่งขัน นักเรียนมีความสามัคคีและมีการทำงานร่วมกันได้ดีมากยิ่งขึ้น เป้าหมายเชิงคุณภาพ ห้า พัฒนานักเรียนในด้านทักษะฟุตบอลและประสบการณ์จากการแข่งขัน หก มอบโอกาสให้กับนักเรียนที่มีทักษะฟุตบอลที่ดี ในการเป็นตัวแทนโรงเรียนแข่งขันรายการกีฬาฟุตบอลโรงเรียนและกีฬาฟุตบอลภายนอกโรงเรียนต่อไป สี่ กิจกรรมและขั้นตอนการดำเนินงาน กิจกรรมที่ หนึ่ง ขั้นตอนการดำเนินงาน หนึ่ง ประชุมปรึกษาครูในกลุ่มสาระวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สอง เสนอโครงการวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สาม เปิดรับสมัครนักเรียนวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สี่ ดำเนินการแข่งขันกีฬาฟุตบอล KPP FOOTBALL LEAGUE วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ห้า จัดทำเอกสารสรุปรายงานผลการดำเนินการแข่งขัน วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ผู้รับผิดชอบครูในกลุ่มสาระวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ห้า งบประมาณ งบประมาณรวมทั้งหมดที่ใช้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท เป็นเงินรายได้สถานศึกษา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท สอง ค่าใช้จ่ายจำแนกตามกิจกรรม กิจกรรมที่ หนึ่ง ค่าใช้จ่าย หนึ่ง ค่าจ้างกรรมการตัดสินฟุตบอลจำนวน สามสิบเอ็ด แมตช์ แมตช์ละ สองร้อย บาท รวมเป็นเงิน หกพันสองร้อย บาท เป็นค่าตอบแทน สอง ค่าปูนขาวโรยสนามจำนวน สองร้อย ถุง ถุงละ สามสิบ บาท รวมเป็นเงิน หกพัน บาท เป็นค่าวัสดุ สาม เงินรางวัลการแข่งขันฟุตบอล อันดับที่หนึ่ง สองพันห้าร้อย บาท อันดับที่สอง หนึ่งพัน บาท เงินรางวัลอันดับที่สาม ห้าร้อย บาท และมีค่าวัสดุถ้วยรางวัลอีก แปดร้อย บาทครับ รวมเป็นเงิน สี่พันแปดร้อย บาท ทั้งหมดรวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท หก การวัดและประเมินผล ตัวชี้วัดความสำเร็จ หนึ่ง ทีมเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน สิบหก ทีม วิธีการวัดจำนวนทีมที่สมัครเข้าร่วมการแข่งขัน เครื่องมือใบสมัคร สอง การมีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย วิธีการวัดสำรวจความพึงพอใจผู้ชมในเรื่องพฤติกรรมของนักกีฬา เครื่องมือแบบสำรวจความพึงพอใจ สาม นักเรียนรักและสนุกกับการออกกำลังกายและเล่นกีฬามากขึ้น วิธีการวัดสำรวจความชอบการออกกำลังกายและเล่นกีฬาของนักกีฬาหลังจบการแข่งขัน เครื่องมือแบบสำรวจความชอบการออกกำลังกายและเล่นกีฬา สี่ นักเรียนเคารพกฎกติกาและรับฟังคำตัดสินของผู้ตัดสิน วิธีการวัดแบบสำรวจความพึงพอใจผู้ตัดสินในเรื่องพฤติกรรมของนักกีฬา เครื่องมือแบบสำรวจความพึงพอใจ เจ็ด ผลที่คาดหวังว่าจะได้รับ หนึ่ง นักเรียนมีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ สอง นักเรียนที่เข้าร่วมการแข่งขันสามารถทำงานร่วมกันกับผู้อื่นได้ สาม นักเรียนรักการออกกำลังกายและเล่นกีฬา ขอบคุณครับ